ขออนุญาตครับ นำเสนอผลงานเพลงลูกทุ่งกันตรึมช้าๆ สักหนึ่งผลงานเพลงครับ ขอเสียงคนโสดนะ หวนคืนมา ประสานรักกันใหม่ สิ่งเลวร้ายจงได้ลืมเลือน ขอบคุณรางวัลที่กำลังเดินทางมาครับ อยู่ทางนี้ครับ อยู่ทางนี้ครับ โอ้ ลูกน้องพญายกุ้ง ขอบคุณครับ ต้องทอนไหมครับ ឃើញសាណាក៏ស្វឹងសាណោះ អូ ចិត្តណចានាងស្រី ពាក្យនាងយាយបងគិតតាមមិនទឿន បើនាងមានកន្លះថ្មី ឲ្យនាងស្រីប្រាប់សិន បងតាមមិនទឿនពាក្យស្រី เพื่อเธอพี่ยอมเจ็บช้ำ ที่เธอทำให้เจ็บช้ำใจ วอนเจ้าหวนคืนมา ประสานรักกันใหม่ สิ่งเลวร้ายจงได้ลืมเลือน ใครตบมือให้แกละเกลาะก็ขอให้ได้ดิจิตอลวอลเล็ตคนละหมื่น คนละหมื่น ครับผม ครับ อันนี้อยู่ทีมงานไหนนี่ กิจเจริญใช่ไหม ไปเรียกผู้จัดการมาคุยกับแกละเกลาะหน่อย <laughs> อยู่ไหม ผู้จัดการอยู่ไหมครับ โอ้ ស្រុក ลูกน้องไว้ติเจเลย <laughs> ขอบคุณครับ ขออนุญาตทักทายอาเมะอาเพาะทางนี้ครับ ขออนุญาตวางช้อนตบมือให้แกละเกลาะหน่อยครับ ทางนี้ครับ <laughs> โอ้ โมสโรข้างในมาน้อง สเลงเตียได้กระบะตะสม ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ ตอนนี้ได้ 90 แล้ว ตั้งเป้าไว้ที่ 2,000 นะครับ ยังขาดประมาณ 1,900 ครับ อ่ะ วันนี้หนุ่มสุรินทร์แบนด์นะครับ พร้อมกับเครื่องเสียงเวทีคิงซาวด์ แล้วก็ดีเจแกละเกลาะ ก็ขออำนวยอวยชัยอวยพรให้กับผู้ใหญ่กุ้งนะครับ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกับบ้านหลังใหม่นะครับ ท่านบอกว่าอยากจะจัดงานบ่อยๆ ถ้าท่านจะขึ้นบ้านใหม่อีก เมื่อกี้นั่งฟังท่านบอกว่ามีบ้านหลายหลังนะครับ แต่มีภรรยาคนเดียว เดี๋ยวให้แกละเกลาะพูดก่อนว่า ครับผม ครับ ครับ เฮ้ย มาสโรเมียนโมย <laughs> นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับทีมงานนะครับ ผู้ใหญ่กุ้ง ถ้าผู้ใหญ่กุ้งนะครับ ไม่มีงานแล้วครับ ผมแนะนำให้ผู้ใหญ่กุ้งจัดวันเกิดครับ เพราะว่าการจัดวันเกิดเราจัดได้ทุกปีทุกปีนะครับ แล้วก็อย่าลืมแกละเกลาะมาให้อวยพรวันเกิดแล้วฝากหนุ่มสุรินทร์แบนด์ด้วยนะครับ โอเคไหมครับ อีนาผู้ใหญ่กุ้งโน่นข้างหน้า อ๋อ สวัสดีครับ ทำไมเจ้าภาพไปนั่งไกลแท้นะครับ ยังอีก เจ้าภาพยังอีก <laughs> อ่ะ สนุกสนานกับกันตรึมอีสานใต้ ស្រុកស្រែយើងครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับกับข้าวอร่อยๆ จากทีมงานโต๊ะจีน មកពីខាងណានេះ เชิญ น้องเบียร์ เบียร์ รับสมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีครับ วันนี้ท่านผู้ใหญ่กุ้งอนุญาตให้รำครับ เชิญ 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 ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង អាយ៉ា ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង អាយ៉ា ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ចង់បាននាងអើយចយ៉ាងខ្លាំង ចង់បាននាងអើយចយ៉ាងខ្លាំង លមិនដេញនងធ្វើយ៉ាងណា យ៉ាងក្រអូយចយ៉ាងចេះ កន្សត់អុយប្លេះប្របាទយ៉ាងខ្លាំង យ៉ាងក្រអូយចយ៉ាងចេះ កន្សត់អុយប្លេះប្របាទយ៉ាងខ្លាំង បើសិនថាបានប្រពន្ធប្រាំង បើសិនថាបានប្រពន្ធប្រាំង គង់តាមានស្តាងនងគី ขอบคุณรางวัลจากคุณนายครับ 20,000 บาทครับ ขอบคุณครับ ขอให้สามีรักสามีหลงครับคุณนายครับ เกยกึดនាងអើយបើមានស្តាង នឹងយកប្រពន្ធប្រាំងនាងអើយមកអោយមើល เกยกึดនាងអើយបើមានស្តាង នឹងយកប្រពន្ធប្រាំងនាងអើយមកអោយមើល ការងារបងមិនអោយធ្វើ ការងារបងមិនអោយធ្វើ ឲ្យដេកចាំមើលតែណាងប្រាំង อีแดนเซอร์ชุดนี้ทำไมหน้าคุ้นๆ แท้ ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង អាយ៉ា ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង អាយ៉ា ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង បានបីណាវាខ្លាំងខ្លាំង បានបីណាវាខ្លាំងខ្លាំង នងដាយកប្រាំងធ្វើសស ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ប្រពន្ធខិនប្រាំង ស្ដាប់ឲ្យเข้าใจ ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ប្រពន្ធខិនប្រាំង ស្ដាប់ឲ្យเข้าใจ មិនមែនចង់បានប្រពន្ធថៃ មិនមែនចង់បានប្រពន្ធថៃ ចង់បានប្រពន្ធស្រី ស្រីប្រាំង ឆាឆា ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង អាយ៉ា ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង អាយ៉ា ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ចង់បាននាងអើយចយ៉ាងខ្លាំង ចង់បាននាងអើយចយ៉ាងខ្លាំង មិនដេកនងធ្វើយ៉ាងណា Okay, thank you. Yeah, yeah, yeah. เสียงตบมือให้ตัวเองด้วย สนุกสนานกับกันตรึมស្រុកស្រែយើង ครับผม เฮ้ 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 ชา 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 ស្រណោះហើយស្រណោះអាយ៉ា ស្រណោះអើយខ្លួនកិនសត្វ ថាស្រណោះហើយស្រណោះអាយ៉ា ស្រណោះអើយខ្លួនកិនសត្វ កូនប្រពន្ធនៅដេកអត់ នឹងឲ្យស្តាងអាត់មិនមាន ទៅស្រែឡប់មកមិនមានស្ដីស៊ីបើយំឃ្លាន ស្តាងអាត់ណមិនមាន ឯងគេថាមនុស្សយ៉ាក្រ ស្តាងអាត់មិនមាន ឯងគេថាមនុស្សយ៉ាក្រ ជូនកូនទៅរៀន ឲ្យមិនមានស្តាងផងទេ ហាអើយ ឲ្យមិនមានស្តាងផង កាន់សត្វយ៉ាក្រទឹកភ្នែក អោហូស្នោះងាខ្លួន កាន់សត្វយ៉ាក្រទឹកភ្នែក អោហូស្នោះខ្លួន ហេ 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 ឆា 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 ឆា។
ฮะเอเอิงเออฮะเอิงเออฮะเอิงเอยมันยุรมันชับเมียนรถมอรับคนงาน มันยุรมันชับเมียนรถมอรับคนงานธารณาการเพื่อบานไอเบิกงบประมาณประมุน เซ็นจมเบอร์สตางค์เนี่ยเงยเยอะอ้อยประมุนโกนเบอร์สตางค์เท่าแกโมมุนเนี่ยเงยโจเรียนเพิงสรา เบอร์สตางค์เท่าแกมุนอายะโจเรียนเพิงสรา พระเท่าพระโมเจ็บพอพระเส้นพระเส้นเน่ฮะเออเออเจ็บพอพระเส้นพระเส้นเน่มาตั้งลิงกระเบงเนี่ยเงยกวกตรุงสดายกระโหยละมาจะตั้งลิงกระเบงเนี่ยเงยกวกตรุงสดายกระโหย เฮ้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  ฮะเอเอิงเออเออเออเอิงเออฮะเอิงเอยดันวิเลียกามปูตะเกตามรัวเลิงรถ ดันวิเลียกามปูตะเกตามรัวเลิงรถเสน่ห์ขังเปรสตางมัดเนี่ยเงยขังจัดคลูนกรอ กามปูสับไงเนี่ยเงยเจืองได้ละเวยโซคือดัลประปนโนเนียงละเนี่ยเงยตึกเพนวัจโหราม คือดัลประปนเนียงละเนี่ยเงยตึกเพนโหราม ประปนก็นับเตียถึงรัวจะเนจำเน่ฮะเออเออถึงรัวจะเนจำเน่เปียเดสไรดำเนี่ยเงยบังจำมาเนลพลิน ละเปียเดสไรดำเนี่ยเงยบังจำมาเนลพลิน เฮ้เฮ้จ้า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  เฮ้เฮ้เฮ้จ้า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  เรื่อยๆ เสียงอยู่ไหนเสียงขอเสียงหน่อย ท่านโนเนียงโนอายะท่านโนเนียงโน ท่านโนเนียงโนอายะท่านโนเนียงโนเสน่ห์สไลสไลอาโคเนงไอเคชนะมันเตราสะเดิงเนียงเฮยอายะเคชนะมันเตราบางเกิดชนะจูดกระหม่อมเนียงเกิดชนะเฉลาโนเนียง อาบางเกิดชนะจูดกระหม่อมเนียงเกิดชนะเฉลาเคชนะมันเตราขโมยเอามันโอ้ยอยู่สะเดิงเนียงเฮยอายะขโมยเอามันโอ้ยอยู่ เฮ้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 จ้า ขอบคุณครับ อิสลามนะ เกละกลาเวียเตียบอายะเตียบโดยเสลปราเกละกลานาเวียเตียบอายะเตียบโดยเสลปรากระหม่อมโยกีเตาจ้ากระไม่สรณอามโรเลยสะเดิงเนียงเฮยก็ไม่สรณอามโร เลย เฮ้เฮ้เฮ้ ช้าๆ ละบางสนาเอ้ยเฮ้ย อายาสนาเอ้ย ประกายจุ่ม สนาเอ้ยเฮ้ย នាងអើយ ស្នាអើយ ប្រកាយជុំ ប្រកាយទន្លាក់ពីក្នុង ว่าสีเศษใบตอง ស្ដើងនាងហើយ ว่าสีเศษใบตอง ถ้าน้องรักพี่ พี่จะไปเที่ยวช่องจอม ถ้าน้องรักพี่ พี่จะพาไปเที่ยวช่องจอม ទៅមើលក្មេងក្រម មានទេល្អល្អ ស្ដើងមេវើយ មានទេល្អល្អ ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ช้าๆ ទៅเรื่อยๆ เฮ้ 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 ช้าๆ ร่วมสนุกด้วยกันครับ กับศิลปะศิลปินกันตรึมเซาะស្រែយើង ช้าๆ ស្រីហើយនាងស្រី ស្ដឹងស្រីហើយនាងស្រី ស្រីអើយនាងស្រី ស្ដឹងស្រីហើយនាងស្រី នាងបានសំពត់ថ្មី មានឡាយរួងជើង មានឡាយរួងជើង បងមើលពីឆ្ងាយ សិតក្រមុំនាគមើង បងមើលពីឆ្ងាយ សិតក្រមុំនាគមើង មានឡាយរួងជើង ប្របូមមាត់ក្រហមប៉ា ប្របូមមាត់ក្រហមប៉ា ហេ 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 ឆាឆា ស្រណអុយហើយ អាយ៉ាស្រណអុយភ្នំកដោ ស្រណអុយហើយ នឹងហើយស្រណអុយភ្នំកដោ ប្រសេងភ្លើងហុយបង នឹងហើយបៀតเมืองบุรีรัมย์ បៀតเมืองบุรีรัมย์ បើសិនគោព្រេង អាយ៉ាខ្លួនបងក៏នៅចាំ បើសិនគោព្រេង នឹងហើយខ្លួនបងក៏នៅចាំ ថាបើសិនគូរកម្ម នឹងហើយខ្លួនបងទៅឆ្ងាយ ខ្លួនបងទៅឆ្ងាយ លលក់សស្លាប នឹងហើយកូនចាបសកន្ទុយ លលក់សស្លាប នឹងហើយកូនចាបសកន្ទុយ ស្រីណាមានជ្រុយ គេថាចង្រៃថយថា ថាចង្រៃថយថា មនុស្សណាវាយួរ គេថាមនុស្សនោះភ្នែកខ្វាក់ មនុស្សណាវាយួរ គេថាមនុស្សនោះភ្នែកខ្វាក់ ថាចង្រៃថយថា នឹងហើយនោមដាក់ខ្នើយប្តី នោមដាក់ខ្នើយប្តី คนไหนไม่กลัวผัวขอเสียงหน่อยครับ อีไหนว่าโสด ព្រឹមជោព្រឹមព្រឹមភ្លេងกันตรึมเขมรสรินนะอ่ะព្រឹមជោព្រឹមព្រឹមភ្លេងกันตรึมเขมรสรินกันตรึมนั้นเป็นเพลงเขมรอีสานใต้เขมรอีสานใต้พอร้องออกไปทำไมต้องหากันตรึมพอร้องออกไปทำไมต้องหากันตรึมอ่ะพรึมโจพรึมพรึมเพลงกันตรึมบ้านเรากันตรึมบ้านเรา ช้าช้า ช้า ฮะ วันนี้ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยครับ จับมือได้ครับ เฮ้ เออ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  เออ เออ อาจารย์เอ้ยจัดอนัตคลุนบางมันสรูลถ้าจัดเอ้ยจัดอนัตคลุนบางมันสรูลกึดดลปการันนูลปการเกยแม่ซ้ำไงเมียนกิเนียเมียนกี่แม่โตชงายเมียนกิเนียเมียนอายากี่แม่โตชงายบางเซนสดายนางเอ้ยปากกาจรันตัวเน่ ขอบคุณครับ ต้องทอนไหมครับ ขอบคุณรางวัลครับ สนาเวยสนาสนาเวยเนาตาเองตาสนาเอยสนาสนาบังเนาตาเองกระหม่อมเตลบังกำเปลงเนียงบ้านโตกีถ้าจัดเวยจัดนึงไอรัวแต่กระปาโทนถ้าจัดเวยจัดนึงไอรัวแต่กระปาโทกระหม่อมเนียงมันลับโมมากดตรุงสลายกรอยเน่ ปรับบางแคบซาอายาปรับกีแค่ประกุลปรับบางแค่ภาษาปรับกีแค่ประกุลกีลังโจลมุนทาเนียงห้อยมาเนียงงาอ้อยประพีรเมินเนียงไอดาตุกันสลาอ้อยประพีรเมินเนียงไอดาตุกันสลาลังเมเนียงงาปรับทาวัตกลงเนย เดิมตรุงบากมานองอายาชื่อดังขนองสมาเดิมตรุงบากมานองชื่อดังขนองสมารันดูเจ้าตาเนียงบ้านเธอกี่บางนังโจรตะเนงกระหม่อมตามประเพณีบางนังโจรตะเนงกระหม่อมตามประเพณีกับรัวท่าเมเนียงจีว่าบางมายากรอนเน หนุ่มสุรินทร์แบนด์โซโล่ แดนเซอร์ส่ายหน่อย หนูส่ายหน่อย ยึด នាងយឹត យឹត នាងយឹត ស្រណោះវើយស្រណោះ ស្រណោះវើយនៅតាអេ ថាស្រណោះហើយស្រណោះ ស្រណោះបងនៅតាអេ ក្រមុំដែលបងកំប្លែង នាងមិនឡបោ ថាចិត្តវើយចិត្ត នាងអើយរត់តែកប៉ាត់ធោ ថាចិត្តអើយចិត្ត នាងអើយរត់តែកប៉ាត់ធោ ក្រមុំនាងមិនឡបមក បងទក់ទ្រូងស្ដាយក្រោយនេះ ប្រាប់បងខែភាសា អាយ៉ា ប្រាប់គេខែប្រគុណ ប្រាប់បងខែភាសា ប្រាប់គេខែប្រគុណ គេឡើងចូលមុន ថានាងហើយនាងងា អុយប្រាក់ 20000 នាងអើយដាក់ទូកាន់សាលា អុយប្រាក់ 20000 នាងអើយដាក់ទូកាន់សាលា ឡើងមេនាងងា ប្រាប់ថាตกลงเน ขอบคุณครับ คนโสดหน้าเวทีส่งเสียงหน่อยเร็ว